ไปไหน
มาซื้อต้นไม้มาดูต้นไม้อะค่ะ
ที่ตลาด
ที่ตลาดต้นไม้
นี่ ทาง ไม้ก็มี นี่ไงหน้างัว เดิน
ตักเงินก็ได้
อืม
มีแต่ดอกไม้
โห นี่สวยนะ ต้นอะไรนะ
ไข่
เออที่บ้านมีเยอะหรอ นี่ สับปะรดหลากสี นี่ไง <laughs>
อืม
กุมารทองมีด้วยเนี่ย
อัน อันนี้ช้อนเงินช้อนทอง
ชั้นเงินชั้นทองเงินชั้นทอง
นี่เราก็มีแล้ว
อืม
นี่ก็มีแล้วมีแล้ว นี่ ต้นนี้ ไม่รู้มันน่ารักดีอะ
ไอ้นี่ต้นเท่าไหร่ครับ
อันนั้นน่ะสามต้นร้อยนั่นแหละ
คือต้นอะไรครับ
คนว่าเรียกกระดุม
ทนไหม
ไอ้ผลแต่งสวยๆแค่
อืม
เดือน
ฉับชา
กว่าๆแล้วก็เออทำเช้าแต่ง
แต่ พวกนี้ซื้อไป อืม
เพราะพวกเบญจมาศแหละแต่งสวยๆแค่เดือนสองเดือน
อืม
แค่นานนี้แหละแต่ออกดอกหน้านี้
ไอ้นี่ไผ่ไผ่อะไรครับเนี่ย กวนอิมไหม
มันดิบมันดิบ
อืม แล้วเนี่ยอะไรฮะ
บารมี
อ๋อมาลามี
นะต้นเท่าไหร่
สามสิบ นั่นยี่สิบนะถูกนะเออไอ้ไซส์แค่นี้
อ๋อฝั่งนี้ฝั่งนี้ยี่สิบ
แต่งนี้ครับ
ฝั่งนี้สามสิบ ห้าสิบบาท
ได้แล้วนะคะนี
ต้นใหญ่
่ แสงจันทราแสงจันทร์กระจ่างเฮ้
อืม ต้นหนึ่งแล้วแหละได้แน่ๆ
ออนทาน่านะ
<laughs>
ได้ต้นหนึ่งแล้ว
ได้ต้นหนึ่งแล้ว อืม นี่โห ต้นไม้เยอะมากครับอยู่ตรงวัดถ้ำแก้วจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ก็เพื่อนๆผ่านมาก็ต้องมาแวะชมแวะซื้อกันนะครับ นี่ครับต้นไม้ โห มีมาที่เดียวครบหมดครับกระถางก็มี ดูสวยงามว้าว ไม่รู้ราคาก็ เอ้ยก็ใช้ได้ครับซื้อได้ โอ้กระบองเพชรหรือว่าเรียกอะไรไม่รู้ก็ต้อง เพื่อนต้องมาดูเองครับแต่ว่าเยอะมาก อืมมีอะไรอีกต้นหรือเปล่า
เอา ที่เดิมอยู่ตรงไหน
อืม วันนี้ได้แล้วสามต้นมี
อันนี้ชื่อแบ็คคาเดีย
มีบารมีอะไรนะบารมีเหนือล่ะ
ตอนนั้นในป้ามาแต่
อ้าว
อันนี้ก็ชื่ออะไรนะแสงจันทรานะ
แสงจันทราผมผมมีอยู่สองต้นละแต่แต่ต้นนี้ต้องซื้อชอบ
อ๋อต้นใหญ่สวย
ชอบ ต้นนี้อะไรครับ
ตัวนั้นคืออะไรนะของมงคลใบด่าง
อืมเท่าไหร่เนี่ย
สวยด้วย
สองร้อย ต้นเล็กไม่มีเลยนะ
ไม่มีแต่ตัวนี้ก็ร้อยห้าสิบเหมือนเดิม ตัวนี้ตัวนี้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
นี่นี่ร้อยห้าสิบเหรอ
เออตัวเล็กนี่ต้นน่ะลอยนี่นะ
นะ
ชอบปะ
โอ้
อ่านั่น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 
นึกว่า
ร้อยเดียวเหรอนะ
นี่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  เอามงคลใบด่าง
อยากได้ต้นละห้าสิบอะไม่มีเหรอ <laughs> อันนี้ได้มาสามต้น โอ้ต้นไม้เยอะมาก
กล้วยไม้มั้งไหม
หืม อ๋อ
เนี่ย
นี่ก็สวยแต่ว่าเออแต่มันไม่
ไม่เอาไม่เอา เป็นพวกพวกไอ
อืม
ตระกูลเนี้ย
อืม นี่ตระกูล นะแล้วนี่พวกนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรฮะ
เออเขาเรียกไอ้ไอ้ไอ้อะไรนะ
กุหลาบหินอะไรประมาณนี้ป่ะ
ต้นเท่าไหร่
เจ็ดสิบแปดสิบเนาะ
เรื่องมากินแข็ง
อืมมันแข็งเป็นเหนียว ถ้าเป็นพวกนี้ก็สวยนะ
อันนี้ออฟฟิศได้
อืม แต่ข้าชอบไม้ใบมากกว่า สวยงามเพื่อนๆเรามาแวะนะครับถ้ำแก้ว จังหวัดเพชรบุรี สวยงามวันนี้ ฝากด้วย แต้ม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ก็มาซื้อต้นไม้เข้าไปแต่งร้าน กดด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากเพจด้วยเคลิ้มน้ำหอมฟีโรโมน ฉีดแล้วปุ๊บหอมปั๊บ มีเสน่ห์ด้วย